การรับประทานอาหาร อากาศที่หายใจเข้าออก หรือสารพิษที่สัมผัสทางผิวหนังในแต่ละวัน การใช้ชีวิตที่ปกติกลายเป็นภัยเงียบอันตรายนำพาสารพิษเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างไรทำไมร่างกายของคุณถึงมีสารโลหะหนัก จะ DETOX และขจัดสารพิษออกไปได้อย่างไร มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ Toxic หรือว่าสารพิษ การใช้ชีวิตปัจจุบันและอดีตมีความแตกต่างกันอยู่มาก เนื่องจากปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตมากมาย ไม่ว่าจะพลาสติก สารเคมีและสารต่างๆ ที่มาจากอุตสาหกรรมที่มากกว่าแต่ก่อน เราเรียกสารเหล่านี้ว่าโลหะหนักนั่นเองค่ะ โอจะจำแนก 5 อันดับโลหะหนักที่เราจะต้องระวังกันนะคะ ได้แก่ ปรอท แคดเมียม สารหนูอาร์เซนิก ตะกั่ว อลูมิเนียม อย่างเช่น คนสูบบุหรี่เยอะๆ ก็ต้องระวังแคดเมียมตะกั่วสูงนะคะ อาการแตกต่างกันรวมถึงคนที่ชอบทานอาหารจากหม้อต้มอลูมิเนียม การทานน้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าอลูมิเนียมสูงจะส่งผลต่อเซลล์ประสาทและสมองได้โดยตรงเลยนะคะ อลูมิเนียมจำง่ายๆ ขึ้นหน้าด้วย A ความเสี่ยงคล้ายๆกับอัลไซเมอร์ ความเสี่ยงในเรื่องความจำในอนาคต และมาถึงเหล่าสาวๆ ก็ต้องระวังเลยนะคะ เวลาเราใช้เครื่องสำอางทุกชนิดประเภทไหนก็แล้วแต่ใครที่ปากแดงๆต้องระวังให้ดีนะคะ สารในเครื่องสำอางจะมีแคดเมียมเจือปนอยู่สูงมาก เพราะฉะนั้นคนที่ชอบแต่งหน้าจะมีแคดเมียมสะสมในร่างกายสูงแน่นอนค่ะ และยังมีสารเคมีอื่นๆ ที่จะต้องระวังกันอีกนะคะ เช่น สารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆ อาร์เซนิกจะส่งผลในเรื่องของผิวหนัง จะมีสีผิวที่แตกต่างกันรวมไปถึงจุดเริ่มต้นของมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับอาร์เซนิกต้องสังเกตผิวพรรณบริเวณลำตัวว่ามีความผิดปกติของเม็ดสีผิวไหม รวมถึงผิวที่ขรุขระและมีตุ่มนูนเกิดขึ้นได้ค่ะ บางคนให้สังเกตดูที่เล็บว่ามีขีดขาวหรือจุดขึ้นมาหรือเปล่า อาจจะมีสีแดงผิดปกติก็ได้ เนื่องจากอาร์เซนิกจะทำให้สีแดงปรากฏขึ้นที่เล็บได้เช่นกันค่ะ เราสามารถสังเกตตัวเองได้ค่ะ ว่ามีโลหะหนักในร่างกายมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนที่มีสารพิษในร่างกายเยอะมากแล้ว บางคนอาจจะมีอาการด้านผิวหนัง หรือความจำลดลงได้ค่ะ ส่วนคนที่มีสารพิษในร่างกายน้อย มักจะมีในเรื่องของความไม่สบายตัว สมาธิสั้นลง แล้วก็สำหรับผู้หญิงเรานะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนนี่แหละค่ะ ประจำเดือนอาจจะมาแบบเลื่อนห่างออกไป หรือมีความผิดปกติในช่วงระหว่างมีประจำเดือนค่ะ สารพิษเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราแล้ว ก็จะแบ่งออกเป็น acute กับ chronic acute ก็จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ 1-3 เดือนนะคะ ก็จะได้มาจากอาหารที่ซีลพลาสติก อาหารไมโครเวฟ ส่วน chronic ก็จะระยะค่อนข้างยาวนานแม้จะเลิกสูบบุหรี่มาแล้วประมาณ 10 ปี แต่ก็ยังมีแคดเมียมสะสมอยู่ในร่างกายแน่นอนค่ะ ยุคปัจจุบันเรามีความเสี่ยงเจอสิ่งปนเปื้อนต่างๆ เยอะมากค่ะสำหรับคนที่ทานปลาอาหารทะเลต้องระวังให้มากนะคะ เพราะว่ามีปรอทและอาการที่เป็นสัญญาณเตือนมีดังนี้ค่ะ ปวดศีรษะบ่อย อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ผื่นภูมิแพ้ ผื่นคัน คลื่นไส้อาเจียน อาการเหล่านี้ บางคนอาจจะแบบว่าทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะย่ำแย่แล้วทำให้เสี่ยงกับการเป็นโรคต่างๆได้ง่ายกว่าคนอื่นค่ะ ซึ่งวิธีการ detoxification ถือว่าเป็นการขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับในทางด้าน detoxification ว่าสามารถชำระล้างสารโลหะหนักออกจากร่างกายได้อย่างหมดจด นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Helmina ค่ะ โดยตัวนี้จะเข้าไป DETOX ขจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายให้ถูกขับออกมา ช่วยให้ระบบภายในและลำไส้สะอาดขึ้น ปรับการทำงานของระบบภายในให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงและผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมสำคัญของ Helmina กันค่ะ กระเทียม พริกไทยดำ ขมิ้น ขิง เกรปฟรุต ผงเสจ ขั้นแรก Helmina มีขบวนการทำให้ร่างกายของเราสะอาดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกจากสารสกัดใน Helmina นะคะ จะเข้าไปขจัดสารพิษภายในระบบเซลล์ ระบบเลือด และระบบทางเดินอาหารต่างๆ รวมไปถึงลำไส้ใหญ่ด้วยกันนะคะ Helmina เป็นหนึ่งขบวนการ detoxification ช่วยชำระล้างสารพิษภายในลำไส้ ย่อยจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีให้ถูกขับล้างออกจากลำไส้ และเติมเต็มจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปในลำไส้แทนค่ะ ส่วนตับและถุงน้ำดี Helmina ก็จะเข้าไปเติมเต็มสารวิตามินและกรดอะมิโนที่ตับเรา ก็จะเข้าไปดักจับสารโลหะหนักที่อยู่ภายในระบบเซลล์รวมถึงนะคะของเสียภายในเลือด สารพิษต่างๆ ก็จะถูกขับและย่อยออกมาได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ Helmina ก็จะเข้าไปกระตุ้นและฟื้นฟูการทำงานของระบบเซลล์ แล้วเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับนะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้น ระบบไหลเวียนของเลือดทำงานได้ดีขึ้น ผลิตเองสร้างเองและฟื้นฟูได้เองนะคะ ก็ทำให้ระบบภายในร่างกายของเราสะอาดขึ้น นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีแล้วค่ะ สารอีกอย่างหนึ่งคือ Indole 3 Carbinol ได้ง่ายๆเลยนะคะ ต้องทานกระหล่ำปีบรอกโคลีสารต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้สารเอสโตรเจนในร่างกายไม่ดีนะคะ เปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนที่ดีเข้ามาทดแทน ช่วย DETOX และเราจะต้องเลือกทานซันไฟเยอะๆนะคะ สามารถกำจัดสารโลหะหนักได้ด้วยค่ะ เราอาจจะไม่ชอบทานกันหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่นฉุน ก็ได้มาจากกระเทียมหัวหอม จะช่วยดึงสารโลหะหนักออกมาจากลำไส้ได้ดียิ่งขึ้น และในส่วนของวิตามินก็จะเข้ามาเติมเต็ม เป็นตัวตั้งต้นของ DETOX antioxidant และวิตามิน C E ทำให้การ DETOX ออกมาได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ โอแนะนำควรมี Helmina ติดบ้านไว้ เพราะ Helmina ไม่ได้ช่วยแค่ขับล้างสารพิษ แต่ยังช่วยกำจัดพยาธิปรสิตตัวอ่อนด้วยนะคะ ต้องทานอย่างน้อยเดือนละครั้ง ถ้าใครต้องการประโยชน์ หรืออยากให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ ต้องทานอย่างต่อเนื่องนะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ทานก่อนนอนวันละ 2 แคปซูล และดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ 4 ข้อควรระวังนะคะ 1. เด็กเล็กและสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรไม่ควรรับประทาน 2. สำหรับผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นอยู่ที่มีไขมันนะคะ เป็นตัวตั้งหลัก แล้วก็ควรทานก่อนหรือหลังนะคะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมง 3. ควรระวังสำหรับผู้ที่แพ้อาหารทะเลนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ 4 ก็ระวังสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วนะคะ ไม่ควรรับประทานค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับการทานผลิตภัณฑ์ Hermina ต้องควบคู่กับการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะสำหรับใครมีคำถามหรือสนใจผลิตภัณฑ์ Hermina สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ฝากติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์กับครูบายคุณโอด้วยนะคะ